ใช่อยาสมุสมบูรณ์โอโอ้นี่มันมัเห็ดกันมันเห็ดกันนี่มันเห็ดกันนี่ะมันอ่นี่งบบเี่แหลโอมีแตกระปูเ เอ,อเพ็ดดิในหลน์วะใครมายิ่งโอ้กันหลายคือกันเปือ่อ่ากกระา่าันจอก ดีทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับซ้องอลิสาสาวน้อยเม่งจันเนาะตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าเจ็ดโมงครึ่งแหละประมาณเจ็ดโมงฝนตกเนาะตกแบบเป็นแบบนี้เนาะเขาจะมาไปเก็บกระปูกเก็บหอยนำกันกับกันเลยพอในผิดจะคือฝนตกแล้วอ่าจะมีแบบ กระปูกกับหอยนเนาะเพราะว่าตอนเช้านี้ไม่ถามาเก็บได้ไบบหลายแล้ววันนี้ก็เลยสวนอ่าลูกนักสาวมาสิมาอันเก็บเนาะเพราะว่าอันไม่ได้ขายเดยพักฝนตกก็ไม่ได้เหตุเรียกอย่างกะแล้วบอกว่าให้มาหาอย่ามาเบิงเนาะพาทุกคนมาหากินกะซอกระปูกกับหอย ฝนตกด้วยได้บอกไอเพดได้บอกสวยนลยได้นึ่งสยเหร่ ออ้หรอนี่คุณแตอนเตมาอยู่เวียงหักก็เลยมาเห็ดมันบอนี่นี่ดินี่หงมันนี้โได้เก็บตัดผักมันบอ พาอสีเหลาะไปแถวแถวนี้เลยเนา่มนี่หน่อนี่เนาะ แถวบนมีน้ำหลึกเนี่ยจึงเห็นบนนี้คนเยอะกโอ๊ย <laughs> โอ้ตื่นบดฝนก็นจะตกแบบตกหน่อยหน่อยนะเป็นละออง

đi ừ, theo ừ. này hỏi tiệm đi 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 แต่หอยใหญ่ว,งงว่ะนี่อันนี้ก็เต็มเลยหอยย่นี่ลายนะอ จะหอยใหญ่โอยอ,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 อ้ยโอ้ยอีังกระปูเจ๊จับบุเป็นกระปูเลยเอาเมื่กี้เปจับให้ปลาปูดำวะนี่นี่หอยนะ อันนี้เอิ้นหอยอ่ะผู้ลเลยเท่ากันจริงหลังจากที่เขาเก็บแล้วเขาจะมันเบิ่งหน่อววาเขาจะได้หอยหลายสมใจชาเบิ่งหน่อ นี่หอยกำลังน,นั้นเลยไปกินน,น,นี่เนาะมันเจ็บกำลังเรืออยู่นี่แหละเนาว นีนะหอยลายนะนี่เล่อยดียวเี๋อันนี้จะเป็นส่วงอลิซาพาหาหอย <laughs> ไปบุญมาเจอพรยกเก็บนะมาเก็บมากเก็บสวยเนาะหอยไงเนาะแถมโมมีอันี้ เก็บอยู่พวกพวกเขาเก็บอยู่นี่ ปุ๊ปปุ๊บ <laughs> ปุ๊บอีบีอีบีไอหัวนนองซ <laughs> ื้อเขาโรงเรียนใครซื้อว่าจะเพ็นแต่ว่าซื้อเล่นมูเออร์ยากจะปี ไปหาเพิ่อยู่บ้าคเพื่อเขาเอามาปนให้อายเลยกินนำกันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นมาซอยพีนี่นอีปปีอีปอีปีอีปีเยตกนอีปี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 มาเอาอีปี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 นอาย ีตายโอ้ล่ะปล่อยก็ได้วะ,วะนี่นี่แค่อันนี้นะมันจะเป็นแถวเหรอปลา <c oughs> จะบ่มีงูมันบอกขันมีงูนี่ตายทุกคน ยานงูบ่ยานเบี่งสองคนนั้นแข่งกันเก็บ p o i n เก็บตดิดน่ตัดดูแล้วเฮ้ย

เสียงหัวชื่อสัวเซ้นี่ชอบตะปูใหญ่เออบอกโอ้มันเกียมนี่อ้เอาไม้เบิ้มเอาไม้แง่เบิ้มเห็นมันนี่ะโอ้ยโอ้ยยันไ่สังเจ็บเบ่ มาทินี่แล้วมาทินี่งาสิมาหาเะนี่เหยียบไหมนี่พิษมาเอามกระต่ายพเนี่ยมาจับใหเนี่ยยออกากทีนี่กระสุนนสมานตามนโอ้ยปุ๊กละปุ๊กล้วไอ้ี้ย ไอ้ลุยเอาของจ้าวเบื้องเน่ได้หลายมันลยโอ้มีเจกระปูเกงเอ้เพจดิได้หลายนม่ใช่มือเยี่ยวเออก็หลายคือกัน นีปูเจ้าบดน้จับรัคามันส่องงนี่อันดเดี๋ยวเดเยดูดูเลยดูล่ดเยดลยดูเลยดดู้ลยยดยดด Ada yang terpulai, mereka. Huh. Oh, apa kesalat? Oh, mana bukit? Oh, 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 นี่จับสั anyway> ้นจ e ับตวสิละอือจับจังสันเร็วมากเลยอือเฮียบไม่ค่อยจับมันก็จะยันยานนี่ ติดเกอร์บปัดิ์เข้ายางมาทอขแถบ้านอ่ะเราสูยไม่ต uh ีไม่สุ uh ่งเนมดิ uh บุญยันมันหนีบอ่ะพ่อนหันโอ้จับบหรีซ้ำจานมัน 嗯。Mm. <clears throat> 看不到我的话，嗯。 มันเห็ดกันนี่มันเห็ดกันนี่แล้วอะมันเห็ดกันมันอยู่นี่งมเบงแถวนี้แหละมันเห็ดกันนี่สมฮอตตัวใหญ่ลูกมันนีนี่นี่เขาหูแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆอย่ลงเลยเป็น่างเห็ดกันปูตายปูตายเฮ้ยเห้ยีนะค่อยๆย่างด้วยโอยใหญ่อ้ หสมอหลเสม่ือหลาลายสมอแต่ว่าหลายอดนี้เขาอได้แล้เนาะได้หลายแล้วที่เขาจะไปเมืองเราว่าเขาจะได้หลายสมบัติอ ยด่นีมึงมีน้อยจัดจ่อยมีน้อยจัดจ่อยได้คู่หนึ่งแบบรวากันมาแต่เพื่อนเนาะชมพอได้หล่ากันนล้วนะมึงดูนี่ลิซ่ามึงดูนะมึงนี่แต่ละคนต้องออกประเวนหาอยู่หากินเพราะว่าเพื่อปากเพื่อท้องเหฮนบอ อาเป็ล้างตีนล้างมือพลังงานมาขึ้นกินข้าวลูกต่ำนี่มาซิมมางลูกซิมซิมก้นลูกซิมก้นมาแซ่บลูกเคยกินบอก็จบลิปไปเลยนี่ต่ำไว้ห้ายพี่ก้นซิมกินก้นจางล้างหน้าอาบน้ำอ่ะซิมก้นเลยสะาซิมก้นแซ่บบอสะอาสิบเคยกินโลกสาบไ่เคยกินเนอะครั้งแรกในชีวิตเลยเจ้วกระปู่นซิมให้พี่น้องเบื้อลยนี่ไปยังไง พักมือลวกไปแล้วเจากที่บุเคยกินก็นได้กินเนาะจากที่บุเคยได้กินก็นได้กินเพราะว่าสีไม่ดูสีไม่ดูคนเบิง้งตัวนี้กะแงะหอยกับกระปุกออกจากกันแลน้วเนาะนี่อันนี้จะเป็นกระปุกอันนี้กะจะเป็นหอยหอยได้ครึ่องผุหนักได้บอกไปห,หลายบเบื้องปุกเนาะโอ้โหเก็บหอยเก็บปุ๋ย หอยเซอรี hey, nah. fifty, source, right? ่ยนแหละหอยนาน้ำป like ่นเดีวอยู่ีอันลาีกลหนากลัวได้หลายเนาะเร็วนี่กัแล้วเออมีมีก็ได้ทั้งนีปลาด้ได้มันเห็ดกันแล้วโเมนกใสเย้เกีลนตั ปูมันเห็นกันนเห็นตนมน้อยมีน้อยก็หู้จอปูมันเห็ดกันนะหู้หู้่ะกัติดัน